สาม เคล็ดลับดูแลฝ้าให้ตอบโจทย์และตรงจุดมาเลยนะคะกับหัวข้อนี้เนื่องจากว่ามีลูกค้าเนี่ยสอบถามเรื่องของปัญหาฝ้าเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะว่าหน้าร้อนด้วยร้อนนี้ร้อนจริงและฝ้าที่มีเนี่ยเข้มขึ้นทำท่าทีว่าจะทำให้หน้าเป็นปื้นๆเลยนะคะหลายคนเนี่ยกลุ้มใจมากๆแต่แต่นะคะต้องบอกเลยว่าปัญหาแบบนี้ไม่ได้อยู่แค่กลุ่มทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่ในบ้านหรือว่าคนทำงานกลางแจ้งตอนนี้เรื่องของฝ้าหลายๆคนเจอปัญหานะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่แสงแดดเท่านั้นแสงจากอุปกรณ์ไอทีไม่ว่าจะเป็นมือถือทุกคนใช้มือถือเลยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพอออกไปข้างนอกไปโซเชียลอะไรมากไม่ได้ต้อง social distance นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยเราต้องใช้ในการติดตามข่าวสารดูอะไรมากมายเนี่ยก็คือจากมือถือเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยที่ทำให้ฝ้ามันเข้มมีคนสอบถามมาเพราะหน้าร้อนเนี่ยเพียบเลยฝ้าพรึบเลยนะคะจะทำอย่างไรเคล็ดลับแรกเลยเกดต้องบอกก่อนว่าของแบบนี้เนี่ยที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาต้องบอกว่าเขาอยากจะได้แบบเห็นผลไม่ยุ่งยากเพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดด้วยไหนจะเรื่องของการทำมาหากินการดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ยังเรื่องของฝ้าอีกแบบเนี้ยไม่อยากจะยุ่งยากแล้วอยากจะดูแลได้ง่ายๆเห็นผลไม่หลายขั้นตอนรวมไปถึงนะคะต้องราคาไม่แรงเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่มันราคาสูงราคาแรงบางทีใช้ไม่ต่อเนื่องก็จะไม่เห็นผลวันนี้ต้องบอกเลยเคล็ดลับแรกนะคะที่เกดให้มาเสมอก็คือให้ทำผิวให้แข็งแรงก่อนเราจะต้องงดขัดงดพอกงดสครับผิวเพราะอะไรเพราะว่าการสครับผิวขัดผิวคุณเอาอะไรไปขัดหน้าอยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันจะผลัดเซลล์ผิวยิ่งผลัดบ่อยๆผิวจะยิ่งบางดังนั้นการที่เราทำหน้าให้แข็งแรงผิวแข็งแรงเนี่ยจะมีเกราะคุ้มกันจาก ยู วี หรือแสง ยู วี ที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีผ่านชั้นกรองมากขึ้นแต่พอคุณขัดขัดขัดมากๆเนี่ยผิวชั้นนอกบางลงแน่นอนออกแดดก็ต้องไวต่อแสงและทำให้ฝ้ามันเข้มขั้นแรกเลยนะคะงดขัดงดพอกก่อนทำผิวให้แข็งแรงข้อที่สองค่ะเน้นย้ำเลยการจะดูแลฝ้าต้องดูแลจากภายในด้วยต้องทำผิวให้ชุ่มชื้นไม่แห้งเพราะว่าถ้าหน้าเราแห้งเมื่อไหร่ขาดความชุ่มชื้นทาครีมก็จะไม่ติดแล้วก็ทาเรื่องของแป้งเนี่ยตกร่องหมดเลยแห้งนะคะมันพอมานำพาด้วยความแห้งเนี่ยจะเกิดความเหี่ยวด้วยและฝ้าที่มีมันก็จะชัด หลายคนบอกมายิ่งหน้าแห้งเมื่อไหร่ส่องกระจกเนี่ยมันจะเห็นเลยฝ้าขึ้นเป็นปื้นๆแบบชัดมากๆดังนั้นนะคะการจะทำให้ผิวเราเนี่ยมันดูชุ่มชื้นขึ้นก็คือดื่มน้ำเลยประประเด็นนี้สำคัญมากๆดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรจับสังเกตดูเพราะว่าหน้าร้อนเรา เหงื่อไหลเหงื่อออก บางทีเนี่ยเราดื่มน้ำไม่ถึงหรือเปล่า สองถึงสาม ลิตรจิบดื่มทั้งตลอดทั้งวันนะคะ รวมไปถึงนอกจากเรื่องของน้ำแล้ว มาบำรุงด้วย ผิวเราต้องบำรุงให้ชุ่มชื้นมี moisture และก็ทาครีมกันแดดด้วย ไม่ให้หน้าแห้งเลยต้องบอกเลยว่าอ่าอะไรที่ที่มามีผลส่งผลให้หน้าแห้งเราต้องไม่ใช้ เช่นสารผลัดเซลล์ผิวที่มากไป หรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้ามันแห้งลงแห้งลงอันนี้ไม่ได้ สัญญาณมาแล้วหน้าแห้งจะเหี่ยวด้วยฝ้าขึ้นด้วยนะคะอ่าและนอกเหนือจากนั้นข้อที่สามก็เกี่ยวโยงกันกับเรื่องของหน้าแห้งด้วย ก็คือเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ข้อนี้เกดก็จะเน้นย้ำนะคะ เพราะว่าการที่ล้างหน้าที่ดีก็ต้องไม่แห้งตึง พอหน้าแห้งฝ้าคุณจะชัด เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง วันนี้เกดมีแนะนำนะคะ มาเลยกับตัวนี้ค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่มีสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองล้างหน้าเสร็จหน้านุ่มชุ่มชื้นได้ feeling เลยนะคะว่าหน้าเนี่ยไม่แห้งบำรุงด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยต้องบอกเลยข้างในเป็นน้ำมันเนี่ยสูตรของ KETHY สามอย่างบวกรวมในนี้ทำให้เกิดฟองแบบธรรมชาติพอล้างหน้าได้ดีแล้วคุณก็ตามด้วยบำรุงตัวนี้เลยนะคะที่เราอยากแนะนำก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ตัวนี้จะมี สิบ สารสกัดพรีเมียม ลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำแบบไม่กัดลอก และหน้าคุณก็จะไม่แห้งด้วย เพราะมีตัวเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราชุ่มชื้น โดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ที่สำคัญนี่เลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกจัดไปเลยชุดนี้หรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าค่ะ